ติดหมดเลยตึกเป็ดเป็นพวงแล้วก็เนื้อทั้งนั้นเลยนะทุเรียนเนี่ยภูเต่ง นะครับดกมากเลยเนาะ โอ้โห ต้นนี้น่าจะหลัก ผมว่ามี80ไหมถึงไหม
น่าจะได้ครับผมใช่ไหมนะถึง
ถึงเนาะ เดี๋ยวเราจะให้ดูช่องนี้ฮะดูตั้งแต่เลาะช่องนี้ครับไล่มาฮะดูหาใบไม้ไม่เจอนะ นี่ครับเดี๋ยวให้พี่หนุ่มนำเลยฮะ เริ่มเลยนะโอเคไปทางนี้ด้วยมาดูเลยครับ โห <laughs> แค่นี้ก็โอ้โห นี่ฮะลูกเยอะใส่เยอะลูกน้อยใส่น้อยครับเดี๋ยวให้น้องโด่ง ชมนะนี่
ใส่ปริมาณตามลูก
ปริมาณตามลูกลูกเยอะใส่เยอะลูกน้อยใส่น้อยแต่ว่าหนามสวยนะพี่นะ
ครับ
แล้วสังเกตนะครับใบสวยยังไม่พอเน่าคอดินไม่มีนะ ยังไม่เห็นเน่าคอดินนะ เนี่ย ดูใบสวยมากเน่าคอดินไม่มีนะ เดี๋ยวพี่เอ็มพาให้พี่หนุ่มพาเดิน
มองฝั่งนี้ก็ได้
นะลองสังเกตที่โคนนะครับเน่าคอดินไม่มีนะ เน่าคอดินไม่มี โอ้โหกอดจะเป็นก้อนๆเลยเนาะ
ทุเรียนพวงตามพีเอ็ม
โอ้ อ๋อทุเรียนพวงตามพี่เอ็มอ๋อทุเรียนพวงตามพี่เอ็ม ลองขยับมันนี้ นี่ มุดกันไป โหสวยนะครับต้นหนึ่งมันเป็นเฉลี่ยอยู่ประมาณสักกี่ลูกได้เลย
60 70 80ครับผม
มี 60 70 80มี
50ก็มีแล้วแต่
50ก็มีแต่จริงๆแล้วถ้ารุ่นนี้เขาไม่ค่อยติดกันนะ
ครับผม
ใช่ไหมพี่หนุ่มนะรุ่นนี้เขาหลุดกันนะ
ใช่ครับผมมันติดน้อย
รุ่นนี้เขาหลุดกันเยอะที่ตลิ่งชันก็หลุดเยอะแต่ว่าเราติดนี่ก็ถือว่าอาหารเราถึง
ใช่ครับผม ติดเยอะในรุ่นนี้
อาหารเราถึง เราเก็บหลายๆต้นเดี๋ยวเขาจะบอกสวยต้นเดียวแล้วเอ๊ะมาโชว์หรือเปล่า แต่ดูนะครับทุกล็อตเนี่ยใบจะไม่ไหม้นะ ใบก็สวยอ๋อนี่ โอ้ อันนี้ก็คือรุ่นที่จะตัดนะครับนี่
ครับผม
ดู นี่ตัดประมาณ10กว่าทัน10กว่าพฤศจิกานะกำลังดูอยู่ นะครับ ติดหมดเลยตึกเป็ดเป็นพวงแล้วก็เนื้อทั้งนั้นเลยนะทุเรียนเนี่ยภูเต่ง ภูไม่แตกนะพี่เนาะภูเต่ง
ครับผม ปูเต็ม
เนาะเพราะใส่ปุ๋ยมาตลอดแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกว่ามันขยายผลได้ดีโดยที่ไม่ได้ขยายเปลือกมากเกินไปเนื้อกับภูกับเม็ดไปด้วยกัน ไป ยังหาเน่าคอดินไม่เจอเลยนะ <laughs> นะเน่าคอดินไม่เจอนะ โอ้นี่กระดกครับ นี่ ดกนะดกนะถือว่าดก เป็นพวงพวงเป็นแถวแถว
ตามสูตร
ตาสู้อาจารย์เอ็มโอ้นี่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 โอ้ นี่ นี่นี่ตามสูตรจริงๆเหมือนกันเลย
เป็นพวง
เนี่ยเขาตามสูตรจริงๆนะตามสูตรพีเอ็มจริงๆนะ ไม่ตามสูตรพีเอ็มจริงๆนะทุเรียนพวงเลยนะ นี่บอกลอกการบ้านนะถ้าใช้คำว่าลอกการบ้านนะ เหมือนจริงๆครับโอ้ย นี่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 ดูกิ่งนี้นี่ นี่ดู ไม่ต้องซูมเข้าไปเราดูได้ดูเนี่ยดูครับดูได้เลยฮะ นะนี่เขาเรียกลอกการบ้านนะ นะพี่เอ็มเป็นยังไงก็พี่หนุ่มก็เป็นแบบนั้นนะ ดู นี่ครับพี่เอ็มบอกน้ำสวยอ่ะเราดูใบก่อนนี่ดูครับดูใบนะอ่ะดูใบเสร็จเรามา ดูที่โคน โคนไม่มีเน่านะ ดูที่โคนก่อนดูให้ครบเลย ที่ดินนี่ปุ๋ยเขาเพชรยังอยู่เลยนะ นี่จุลินทรี
ละลายจ้า
ย์ยังขึ้นอยู่เลย
ทำสวยแล้วครับ
เนี่ยดูมือพี่เอ็มเนี่ยน้ำสวย
น้ำสวย
เดี๋ยวตำลึง
เดี๋ยวตำลึงนะครับ แล้วตอนนี้ทุเรียนหนามนี้นะถึงจะได้ราคานี้นะ
ใช่ใช่ใช่
ลูกต้องกลมหนามต้องเล็ก แต่ไม่เอ็มนะไม่งั้นราคาไปบอกว่าอยากจะได้180 190อย่าหวังเลย หนามแบบใหญ่ๆนี่ไม่ได้เลยนะเพราะหลายคนบอกเอาทำไมคนนู้นได้180 190ทำไมฉันได้แค่150 140เราต้องดูหนามดูลูกดูผลด้วยเนาะ เราต้องดูว่า A หรือเปล่าเนาะที่สำคัญที่สุดมันจะมาบอกว่าราคาเดียวกันเพราะการดูแลต่างกัน
ถูกต้อง
ถูกไหมเพียมนะถูกนะถูกนะ
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับดกมากเลยเนาะ โอ้โห ต้นนี้น่าจะหลัก ผมว่ามี80ไหมถึงไหม
น่าจะได้ก็ผมว่านะถึง
ถึงเนาะ เนาะแต่ปีหน้าต้องร้อยแล้วนะ
ต้องร้อยครับ
ปีหน้าต้องร้อย <laughs> ปีหน้าเหมือนพี่เอ็มอะพี่เอ็มก็ร้อยแรกก็80แล้วปีนี้ร้อยอะ
ร้อยก็ไว้ได้ผมว่า
ร้อยละร้อยละ
ร้อยก็สบายแต่วินะ
ร้อยสบายครับกิ่ง
ใบมันดีลงพวง
ใช่กิ่งดีแล้วก็กิ่งดีครับกิ่งชั้นวางกิ่งดีมากเลย
แต่ลูกมันขึ้นดีนะถามนี้ว่า
คือถ้าใส่ล่วงหน้ายังไงก็มายังไงก็ขึ้นครับ ใส่ล่วงหน้า แต่ว่าคนไม่เข้าใจ90วัน80วัน90วันเพิ่งมาใส่
ครับ
แล้วก็บอกไม่เห็นโตเลย แล้วมันจะไปกินได้ไง <laughs> มันต้องขยายเปลือกขยายเม็ดขยายเนื้อเนาะดังนั้นตั้งแต่ไข่ไก่นะครับก็เริ่มใส่ได้แต่ว่าถ้าเราอยากจะให้ดอกติดดกเราก็ต้องใส่ตั้งแต่ดอกเลย
ดอก
ตั้งแต่เหยียดตีหนูมะเขือพวงดอกบาอันนี้บำรุงดอกก่อน
ครับผม
แล้วก็มาไล่หางแย้ไหมผลอ่อนนะครับตามแล้วตามรอบไป แต่ว่าถ้าเราเว้นช่วงใดช่วงหนึ่งอ่ะสิ่งสำคัญที่สุดมันก็จะดึงอาหารไปแต่คราวนี้เพราะอาหารมันไม่ต่อเนื่องอ่ะ มันก็จะแป้วอย่างที่พี่เอ็มบอกอ่ะมันก็จะแป้วแต่ถ้าเราใส่อาหารล่วงหน้าไปมันกินเรื่อยๆอย่างพี่ใส่อ่ะ20วัน15วัน20วันมันกินเรื่อยๆ
ครับผม
มัน slow กินนะกิน
กิน
แล้ว
slow
มันช้าแต่มันชัวร์
มันกินได้นาน
ได้กินได้นาน
ทางนี้
เดี๋ยวพี่หนุ่มเดินพาเดินไปนิดมีตรงไหนครับพี่ ไปแล้วโหแต่ใบสวยมากเลยนะขนาดแดดน้อยๆยังสะท้อนแสงอยู่เลยนะเงาเป็นเหมือนเคลือบแว็กเลยนะ
เอา รุ่นหลัง รุ่นหลัง
โอ้นี่ ลงต้องเข้าช่องนู้นเข้าช่อง นี่เน่าคอดินไม่มีนะ ดูได้เลยครับช่วงนี้เขาก็เริ่มเน่านะพี่นะ
ครับผม
ช่วงนี้เริ่มเน่านะ แล้วก็ท็อปกินใช่ไหม แต่สวนนี้ท็อปไม่มีเลยแต่ว่าไม่ใช่ปุ๋ยเก่งอย่างเดียวการจัดการที่ดีก็ต้องบวกไปด้วยนะครับเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเรื่องอะไรก็ให้เป็นไปตามที่เราได้ศึกษาแต่ส่วนเรื่องอาหารพืชทางดินลดปัญหาเรื่องทุเรียนรากเน่าอันนี้เขาเพชรช่วยได้แน่นอนเนาะแต่ที่สำคัญที่สุดก็ต้องฝากการจัดการของเจ้าของสวนด้วย
ครับผม
<laughs> ไม่ใช่ใส่เขาเพชรแล้วบอกโอ้ไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับนี่นะดูฮะ
มันต้องบวกก็กู้หลายๆที่
พวง ใช่ใช่ได้ต้องช่วยกันหลายๆทาง เนาะแต่ว่าถ้าการจัดการทางดินที่ดีก็ลด ไปได้เยอะเนาะพี่นะลดต้นทุนไปได้เยอะ
ครับผม
นี่ซ้ายขวาเลยนะ ออกทั้งซ้ายทั้งขวาเหมือนพี่เอ็ม
แต่จริงปีนี้ออกดีซ้ายขวาครับผมต้นกู้ปกติออกต้นเดียวนี่
ออกดีไหม เนาะเนาะ อ๋อหมายถึงว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคือถ้าต้นคู่เมื่อปีที่แล้วที่ไม่ได้ใช้เต็มที่นะก่อนๆนะ
ครับ ครับ ออกต้นเดียว
ก็จะออกเตรียมคือมาแย่งอาหารกัน
ครับผม ครับ
ถ้าปีนี้คือใส่เผื่อได้
ออกทั้งคู่
เคยกินทั้งคู่เลย ออกทั้งคู่
ต้นคู่ส่วนมากไม่
เห็นอย่างนี้นะบอกได้เลยว่ารุ่นเนี้ยเป็นรุ่นบานผ่าฝนนะ จริงไหมพี่เอ็มเพราะว่าถ้าไปตลิ่งชันเนี่ยไม่มีนะ ร่วงไปหมดแล้ว ร่วงไปหมดแล้ว
ติดมา
อันนี้คือเป็นดอกเป็นรุ่นดอกผ่าฝนนะบอกทุกคนก่อนเดี๋ยวทุกคนเอ๊ะทำไมเห็นทรงมีบิดมีอะไรกันนี่มันผ่าฝนมาใช่ไหมพี่เอ็ม ก็ต้องขอขอบคุณพี่หนุ่มนะวันนี้เดินโอ้โหถ้าเดินทั้งวันก็จะเนาะเพลินเลยเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็ต้องบอกกันตรงๆเลยว่า
ครับผม
สิ่งสำคัญที่สุดคือทุเรียนมันก็จะบอกเอง
ครับผม
ว่ามันใช้ดีไหมมันได้ผลดีไหมและสิ่งสำคัญที่สุดก็เจ้าของสวนเองเนาะ
ครับผม
ที่จะบอกได้ว่าผมใช้มาแล้วมันได้ผลดีไหมดังนั้นผมขออนุญาตให้พี่หนุ่มฝากสักนิดนึงจากที่2ปี3ปีที่แล้วที่ผ่านมาที่เราผลผลิตก็มีปัญหาเนาะ
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญต้นก็ป่วย
ครับผม
ต้องตัดต้นด้วยอะไรด้วยแต่มาผ่านมา3ปีที่ใช้เขาเพชรมีความประทับใจอะไรบอกสักนิดนึงครับ
ครับผม ตอนนี้มั่นใจ100%ครับผมว่า
อืม
จากที่ใช้
อืม
ทำใบครับผม 633
อืม อืม
มันก็ใบมาไวมาดีครับผมแล้วก็ใช้ปุ๋ย 345 สะสม
อืม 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 แต่ของอาหารเปิดตาดอก
ตอนสะสมอาหารเปิดตาดอกครับผม
แล้วก็ขยายผลด้วย
ขยายผลด้วยใช้มาดีมั่นใจ100%
มันใจ100%เพราะว่าเข้าปีที่3แล้ว
ครับผม
แล้วปีหน้าเนี่ยใช้ต่อไหม
ใช้ต่อใช้ดีเลยทำไมไม่ใช้ต่อ
ถ้าสมมุติตราบใดที่เขาเพชรเนี่ยใช้แล้วใบยังดี
อืมครับผม
ลูกยังสวย ดินไม่ป่วย
ครับผม
แล้วต้นไม่เน่า
ครับผม
รับประกันว่าพี่หนุ่มใช้แน่นอน
ใช้
นะ
ตลอดครับผม
อย่าลดคุณภาพอย่างเดียวรับประกันเพราะว่าของเราไม่มีการลดคุณภาพอยู่แล้วครับเพราะว่าเราทำมาโรงงานเราเปิดมา30
ครับผม
ปีนะครับเกือบ40
ครับผม
ปีนะครับเขาเพชรเนี่ยทำตลาดในเรื่องของแปลงสาธิตเนี่ยทั่วประเทศมา10 กว่าปีครับมีแปลงให้ดูตลอดเลย
ครับผม
นะครับดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเราลดไม่ได้
ครับผม
มีแต่จะพัฒนาในเรื่องของงานวิจัยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ได้ถูกต้องซึ่งต้องบอกว่าพี่หนุ่มเนี่ย ใช้ตรงเกือบเป๊ะๆเลยนะ
ครับผม
ใส่ปุ๋ย 15-20 วันใส่สูตรนั้นสูตรนี้โอ้โหแล้วที่สำคัญที่สุดก็ต้องขอขอบคุณยันสวนพี่เอ็มด้วยสวนธีรศักดิ์นะที่ต้องกล่าวถึงเพราะว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นต้องบอกว่าเป็นพี่ผมแล้วกันเนาะที่แลกเปลี่ยนความรู้ให้คนท่าศาลาแล้วก็ได้ให้ความรู้กับพี่ด้วย
ครับผม เล่น ครับผม ได้ใช่ครับผม
เนาะต้องขอบคุณพี่เอ็มด้วย
ครับผม
ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดอยากให้เขาเพชรเป็นส่วนหนึ่งครับในการช่วยเกษตรกรในเรื่องการทำผลผลิตให้มีคุณภาพและที่สำคัญที่สุด ต้นไม่ป่วยก็ลดต้นทุนนะพี่นะ
ครับผมลดไปเยอะ
แล้วก็ผลผลิตดีเมื่อมีผลผลิตดีพี่หนุ่มก็มีตังค์มาซื้อปุ๋ยผมแค่นั้นเองนะ
<laughs>
แลกเปลี่ยนกันอย่างนี้นะพี่นะ
ครับผม
ที่สำคัญงั้นต้องขอตัวไปก่อนครับเจอกันใหม่สวนหน้าแต่สวนนี้รวยแน่นอนครับสวัสดีครับ